สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม The Sims โฟร์ ใน Challenge หนึ่งร้อย Baby Challenge มีลูกให้ได้ หนึ่งร้อย คน ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงกฎกติกาทั้ง เจ็ด ข้อในการเล่น Challenge นี้กันนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ห้ามมีลูกกับซิมคนเดิม สอง มีลูกให้ได้ หนึ่งร้อย คน สาม ในกรณีที่ลูกโตแล้วสามารถให้ลูกย้ายออกไปอยู่ที่อื่นได้ สี่ ห้ามใช้สูตรอะไรทั้งสิ้น ห้า ห้ามแต่งงาน หก ห้ามใช้บริการพี่เลี้ยงเด็ก และข้อ เจ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ ห้ามทำงานนอกบ้านค่ะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราก็จะทำเค้กนะคะ แล้วก็ฉลองวันเกิดให้กับน้องแอเรสนะคะ น้องจะได้โตขึ้นเพราะว่าเป็นเด็กวัยนี้ก็คือวุ่นวายมากๆเลย ตอนนี้น้องก็เล่นน้ำในห้องน้ำอยู่นะคะ เมื่อไหร่คุณแม่จะทำเค้กเสร็จสักทีคะ จะได้พาน้องไปเป่าเค้ก ระหว่างที่กำลังอบเค้กอยู่นะคะ ก็มีแจ้งเตือนให้เราไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านใช่ไหม แต่ว่าขอพาน้องไปเป่าเค้กก่อนละกันแล้วค่อยไปจ่ายทีหลัง ได้เวลาเป่าเค้กแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป่าเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องก็ได้เวลาเติบโต <laughs> ถึงเวลาที่แอเรเติบโตแล้วนะคะ เราก็จะสุ่มอุปนิสัยให้น้องสามสุ่มนะคะ ก็ได้อันนี้มา แล้วคุณพ่อน้องก็ส่งของขวัญมาให้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปรับของขวัญที่ตู้จดหมายนะคะ แล้วก็จ่ายค่าบ้านด้วยนะคะ ค่าบ้านในครั้งนี้ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ซีโมลีนะคะ ของที่คุณพ่อน้องส่งมาให้นะคะ ก็จะเป็นหุ่นซูเปอร์ฮีโร่สีม่วงตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องมาเล่นสักนิดนึงนะคะ จะได้พัฒนาทักษะจินตนาการของน้อง เราก็ซื้อโต๊ะทำกิจกรรมวาดรูปให้กับน้องซุดด้วยนะ เพราะว่าน้องมีปณิธานในการทำงานศิลปะในการวาดรูปใช่ไหม เราก็เลยซื้อโต๊ะให้น้อง ตอนนี้เราก็เหลือเงิน หนึ่งพันแปดสิบ ซิโมลีแล้วนะ เฮ้ยทุกคนเราเจอหนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้มาเดินผ่านหน้าบ้านเรา เราคิดว่าเขาก็หน้าตาดีอยู่นะ แล้วเขาก็เป็นวัยเดียวกันกับแองเจล่าของเราด้วย เราคิดว่าเราจะให้แองเจล่ามาจีบหนุ่มคนนี้ เพราะว่าเราอยากจะมีลูกคนที่สามแล้ว เราคิดว่าหนุ่มคนนี้น่าจะชื่อว่านอชกินนะคะ เพราะว่าในภาษาไทยมันเขียนนอเนนออ่างชอช้างข้อควายสระอีนอหนู น่าจะเป็นนอชกินอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เราก็ให้น้องเขาพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะ การที่เราพูดคุยถึง skin เอ้ยไม่ใช่ skin skill ต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ skill ของเรา up ไปด้วยนะกำลังจีบหนุ่มคนใหม่คุณเทรวิส สกอตเขาก็โทรมาหาเราว่าเขาต้องการจะมาพบเราที่บ้าน เอ่มเราก็ให้เขามานะคะ เราก็จะแบบว่าแนะนำให้รู้จักกับผู้ชายคนใหม่ของเรา คุณทาวิสก็สามารถเข้าไปในบ้านเราได้เลยนะคะ
Palachaba.
เพราะว่าเราให้กุญแจบ้านกับเขาแล้วนะ
Opa Quimsba.
มาถึงก็คือมาคุยกับลูกชายสุดที่รักของเขานะคะ
Beba Zimboy.
เราก็จะให้น้องคุยกับพ่อ แล้วน้องก็กอดพ่อไว้เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยอ่ะ
Oh, Bellino.
แล้วน้องก็ได้คุยกันกับคุณพ่อนะคะ
Zaya.
ก็ได้ทักษะสังคมเพิ่มขึ้นด้วยนะ แล้วทำไมคุณพ่อหนีลูกไปเล่นเกมล่ะคะเนี่ย ฉันคิดว่าหิมะมันเริ่มจะตกแรงขึ้นแล้วนะคะ
Hooray.
เราก็ไปคุยกันในบ้านดีกว่าไหมคะ
Yay boo, Cruz.
อ้าว อะไรของคุณพี่เสื้อเขียวคะเนี่ย
Pujing.
อยู่ดีๆก็มาขี่จักรยานผ่ากลางระหว่างเรา
Spino?
คืออะไรทำไมคุณพี่ทำแบบนี้
Yeah, Frues.
คุณทำแบบนี้ มันดีแล้วเหรอคะเนี่ย
Boo, Siwa.
ทำไมกัน
Viva Deso.
แล้วเราจะให้ซิมนะคะ ไปคุยต่อกันในบ้านดีกว่า เพราะว่ากลัวน้องจะหนาวตาย เดี๋ยวให้แองเจล่านอนสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเริ่มง่วงนอนแล้ว เราก็จะให้น้องซุดนะคะ ไปทำการบ้าน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนยังไม่ได้ทำการบ้านเลย เราไม่ได้ซื้อโต๊ะทำการบ้านให้น้องนะคะ น้องก็เลยมาทำการบ้านที่เตียงนอนของน้องแอเลสนะ เราคิดว่าเราจะขายตู้เสื้อผ้าทิ้ง แล้วก็ซื้อโต๊ะทำการบ้านให้น้อง ก็ได้โต๊ะทำการบ้านมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะประมาณนี้เลยนะคะ ทำความรู้จักกันไว้นะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว น้องซุดทำการบ้านเสร็จแล้วนะ คุณพ่อก็เข้ามาคุยกับลูกด้วยนะ ก็เป็นภาพ ที่น่ารักและก็อบอุ่น
Reese Fosha.
ระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นะคะ
Yanabi.
คุณนอชคิงก็เดินเข้ามาในห้องด้วย เดี๋ยวเราก็จะให้น้องซุดนะคะ
Jabin.
ไปพูดคุยกับเขาเพื่อ
Nobi Yurmta. Simabe.
จะได้มีความสัมพันธ์อันดีงาม เพราะว่าเขาจะต้องมาเป็นพ่อของน้องชายเราหรือน้องสาวเราในอนาคต น้องซุดของเราก็ขี้โม้เหมือนกันนะเนี่ย พูดไม่หยุดเลย ไม่รู้ว่ามีเรื่องเล่าอะไรแบบมากมายมาเล่าให้ฟัง คุณนอชคิงก็กลับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องมาคุยกับคุณพ่อต่อละกัน จะได้แบบว่าพัฒนาทักษะการพูดทักษะด้านสังคมอะไรเงี้ยของน้องให้เยอะขึ้นกว่านี้นะคะ เวลาทักษะเต็มแล้วเราจะได้อัพน้องสักที ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะคะ คนในบ้านก็คือหลับกันทุกคนเลยนะ ระหว่างที่หลับไปนะคะ คุณทราวิสก็มาขัดเคาน์เตอร์ที่มันเน่าให้เราด้วยนะ ทำเสร็จแล้วก็มานั่งอ่านหนังสือแบบชิลๆ หกโมงเช้าแล้วค่ะ เวนดี้ก็ตื่นแล้วนะคะ ก็ให้มาทำอาหารไว้ให้ลูกๆได้มากินหลังจากที่ลูกๆตื่นนอนแล้วเนาะ แองเจล่ากับน้องซุดก็มาเล่นกันนะคะ เล่นเป็นเครื่องบินแล้วก็โยนลูกแบบว่ามีความสุขมากๆเลย เราให้ทั้งสองคนเล่นกันนะคะ จะได้เพิ่มความสัมพันธ์ของแม่ลูกนะคะ แล้วคุณแม่ก็ยังได้ทักษะการเลี้ยงลูก แล้วก็น้องอลิสก็จะได้ทักษะการทรงตัวด้วยนะ แม่ลูกก็เล่นกันจนพลังงานหมดเลยนะคะ
Bay. Uh-huh. Shuli.
ตอนนี้ก็พาน้องมาส่งเข้านอนแล้วนะคะ คุณแม่ก็อ่านหนังสือนิทานให้น้องฟังก่อนนอน
Magorbo.
ด้วย
Ayastu Madel.
มาดูมุมมองของแองเจล่าตอนที่พาน้องซุดไปอาบน้ำกันบ้างนะคะ ยังไม่เคยเห็นมุมมองนี้ของซิมเลยนะ ตอนที่อาบน้ำให้นะคะ ก็มีร้องเพลงไปด้วยนะ แล้วน้องก็เล่นน้ำแบบว่าสนุกสนานมากๆเลย ระหว่างที่เราอาบน้ำให้น้องซุดอยู่นะคะ คุณเทวิสก็มาเยี่ยมลูกอีกแล้ว ก็คือเป็นคุณพ่อที่มาเยี่ยมลูกบ่อยมาก ไม่แน่ใจว่าเขามาเยี่ยมลูกหรือเขาอยากมาเล่นคอมพิวเตอร์ที่บ้านเรา ตอนนี้บ้านตุ๊กตาพังนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องซุดขอร้องให้คุณพ่อช่วยซ่อมให้สักนิดนึง คุณพ่อซ่อมบ้านตุ๊กตาให้น้องซุดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำกิจกรรมครอบครัวนะคะ ก็คือปั้นตุ๊กตาหิมะกันนะคะ ก็มีเด็กชุดลูกเสือคนหนึ่งมายืนเล่นโทรศัพท์นี่ค่ะว่าแม่น่าจะแชทตามกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็กลับบ้านไปแล้ว คุณพ่อกับน้องซุดก็กำลังปั้นตุ๊กตาหิมะ ตุ๊กตา อะไรคือตุ๊กตา ตุ๊กตาหิมะ Snowman
Ooh, Chabe Swopa.
ตอนนี้ผลงานการปั้นตุ๊กตาหิมะนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือติดอุปกรณ์ตกแต่งเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ชาดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไมน้องหน้าตา น่ากลัวหรือว่าน่ารักเอิมน่ารักก็ได้ ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเล่นชิงช้ากับคุณพ่อนะคะ คือแบบครอบครัวอบอุ่นมาก ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เรามาดูมุมมองของน้องซุดกันบ้างนะคะ เราเพิ่งสังเกตว่าเมืองนี้ก็สวยนะ ฉันไม่เคยสังเกตอะไรแบบนี้เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่แล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าเด็กๆบ้านนี้ก็เป็นเด็กๆที่ตื่นเช้ามากๆเลยนะ ก็จะตื่นก่อนคุณแม่ตลอดเลย น้องซุดตื่นมานะคะ ก็มาทำการบ้านก่อนเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ทำนะคะ มัวแต่เล่นกับคุณพ่ออยู่ ส่วนน้องอาเรนะคะ ก็ตื่นแล้วก็มาปลุกคุณแม่แต่เช้าเลยนะ น้องใช้วิธีการปลุกด้วยการร้องไห้งอแงนะคะ ทำให้คุณแม่นอนต่อไม่ได้ต้องตื่นมา เพราะว่าตอนนี้น้องก็รู้สึกหิวแล้วนะคะ ก็คุณแม่ครับ ผมหิวข้าวจังเลยหาอะไรให้ผมกินหน่อยได้ไหมอ่ะ คุณแม่ก็ทำอาหารให้ลูกๆกินเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเอเรสนะคะ ก็กินเสร็จเป็นคนแรกเลย คุณแม่ก็จะต้องอุ้มน้องลงนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะได้กินต่อไป เพราะไม่งั้น คุณแม่ก็จะไม่มีเวลากินอะไรเลยนะ ตอนนี้น้องอิ่มแล้ว เราก็ปล่อยให้น้องไปเล่นตามใจของน้องเลย ไม่ค่อยได้เห็นคุณแม่กับคุณลูกมานั่งกินข้าวด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ นานๆที่จะเห็นทีนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ น่าจะทำไว้ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสแล้ว ช่วงฤดูหนาวนะคะ แต่ก็ยังมีคุณภาพที่ดีเยี่ยมยอดอยู่นะคะ ตอนนี้น้องก็กินอาหารเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปโรงเรียนพอดีนะคะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปโรงเรียนเลยจ้า เราก็ให้แองเจล่านะคะ มาวาดรูปต่อจากเดิมนะคะ ตอนนี้ก็วาดเสร็จแล้วนะคะ รูปนี้นะคะก็มีคุณภาพที่เยี่ยมยอดเลยนะคะ ก็สามารถขายได้ สี่ร้อยสิบเจ็ด ซิโมลีนเลยนะคะ วาดรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำงานจ้างของลูกค้ากันนะคะ นี่ก็จะเป็นงานวาดโลโก้นะคะ วาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะส่งไปแล้วก็เขาอนุมัติเราแล้วเราก็ได้มา สี่พันเจ็ดสิบสอง ซิโมลีน ก็คือได้เยอะมาก ตอนนี้เราก็รู้สึกมั่นใจแล้วนะคะ เราจะให้น้องไปวาดรูปสักนิดหนึ่ง วาดรูปเสร็จแล้วนะคะ รูปนี้ก็มีคุณภาพเยี่ยมยอดอีกแล้วนะคะ ขายได้ สี่ร้อยยี่สิบสาม ซิโมลีน เรารู้สึกว่าเราเริ่มขายรูปภาพได้แบบว่าราคาเยอะมากขึ้นแล้วนะ
Tebow,
วันนี้คุณนาโอกิอิโตะมาเยี่ยมบ้านด้วยนะคะ
Ganir, Fruba,
มาเยี่ยมบ้านเหมือนคุณครูเลย
Luffy Yaspa. Oh,
มาที่บ้านด้วยนะคะ ก็
Tuna Rebus,
เป็นครั้งแรกที่คุณพ่อและคุณลูกจะได้เจอหน้ากันสักที
Kiba Yamu,
ตอนนี้สุขาอนามัยของแอเรก็คือเป็นสีแดงแล้วค่ะ เป็นขั้นต่ำที่สุดแล้ว
Buena Fwin,
เราคิดว่าจะให้น้องนะคะ ขอร้องให้คุณพ่อช่วยอาบน้ำช่วยดูแลให้นะคะ ให้คุณพ่อได้ทำหน้าที่คุณพ่อสักนิดหนึ่ง เอาจริงนะ ตั้งแต่เราคลอดแอเรสมา เราก็ไม่ได้เจอคุณนาโอกิอีกเลย ไม่แน่ใจว่าเขาไปติดถ่ายละครที่ไหนหรือเปล่า ทำไมไม่มาเยี่ยมลูกเลยสักครั้งหนึ่ง คุณนาโอกิก็พาน้องแอเรสมาอาบน้ำแล้วนะคะ แต่ว่าห้องน้ำเราค่อนข้างที่จะเน่ามาก ไม่มีใครทำความสะอาดเลย มีแต่คนใช้อย่างเดียว แล้วเขาก็อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบแค่นี้หรือ หรือไร คือลูกยังตัวเหม็นอยู่เลยเดี๋ยว ไปอ้อนวอนคุณพ่อมาอาบให้รอบที่สองก่อนนะคะ คุณพ่อคะ คือผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดนะคะ คุณพ่อช่วยอาบน้ำให้ผมอีกรอบหนึ่งได้ไหมอะฮะ รอบที่สองจะพามาอาบน้ำ แต่ว่าอาบไม่ได้จ้า เพราะว่าคุณซุดเขาจะอาบน้ำเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าจะให้คุณพ่อพาน้องไปอือๆละกันเนาะ เพราะว่าน้องก็ตัวเหม็น อือๆแล้วก็อาจจะหายเหม็นลงได้สักหน่อยหนึ่งหรือเปล่า น้องก็อือๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ แล้วคุณพ่อเขาก็เดินกลับบ้านไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไร คุณน้องซุดก็ยังมีคุณแม่อยู่นะคะ เดี๋ยวให้น้องไปปลุกคุณแม่พาไปอาบน้ำละกัน วันนี้คุณโนชเคนก็มาหายายแองเจลด้วยนะคะ แต่เราหลุดโฟกัสตรงที่พี่คนนี้นะคะ เขาก็มาชื่นชมผลงานตุ๊กตาหิมะที่น้องซุดกับคุณพ่อเขาปั้นนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังชื่นชมไม่หยุดเลยค่ะ คุณนอชเคนก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ยายแองเจิลก็คือเพิ่งจะตื่นนอนยังไม่ได้อาบน้ำ ตอนนี้ก็คือตัวเหม็นมากๆเลย เราก็ได้เปลี่ยนชุดให้แองเจล่าแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ก็ยังตัวเหม็นเหมือนเดิม แต่ว่าใส่ชุดสวยเฉยๆ เดี๋ยวเราจะให้แองเจิลนะคะ ชวนคุณนอชคินนะคะ ไปทำผลผลิตแห่งความรักกัน ภารกิจแห่งความรักก็ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตรวจครรภ์ก็พบว่าเราไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ ก็คิดว่าจะให้แองเจิลกับคุณนอชชี่นะคะ ไปทำภารกิจอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะยังไงเราก็จะต้องมี baby คนที่สามให้ได้เลย ในที่สุดก็ mission completed ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มี baby แล้วนะคะ เรามาบอกข่าวดีให้กับคุณนอสคิน ในวันถัดมาเขาก็มาหาแองเจล่าแต่เช้าเลยนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะให้เขาถ่ายรูปกับแองเจล่านะ เพราะเรายังไม่มีรูปคู่กันเลย เราก็มาถ่ายรูปกันนะคะ ขออนุญาตปรับ speed ด้วยความไวแสงนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาติดที่กำแพงเหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็เลือกรูปไว้คือรูปแรกนะคะ รูปอื่นๆที่เราไม่ได้จะใส่กรอบนะคะ เราก็ขายทิ้งไปเลยสำหรับรูปแรกเราก็จะใส่กรอบได้ประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากที่คุณนอสคลีนกลับบ้านไปนะคะ คุณทราวิสสกอตของเราก็โทรมานะคะ โทรมาชวนเราไปงาน festival งานดอกไม้ไฟนะคะ เราก็คิดว่าเราจะไปนะคะ แล้วเราก็จะเอาลูกของเราไปด้วย เพื่อพาลูกของเราไปเจอโลกภายนอกมาถึงงานแล้วนะคะ ก็คือคนเยอะมากๆเลย ภารกิจของงานก็คือการจุดดอกไม้ไฟนั่นเอง โอ้โห พี่สาวคนนี้แต่งตัวแย่งซีนมากค่ะ งานนี้นะคะ คุณทราวิสเป็นคนชวนเรามาและเราเอาลูกมาคุณทราวิสก็ต้องเป็นคนเลี้ยงลูกให้เรานะคะ เราขอพักผ่อนบ้างละกัน ในงานนี้ก็มีแต่ผู้ใหญ่นะคะ ไม่มีเด็กๆเลย เด็กๆก็เลยต้องเล่นด้วยกันเองนะ น้องเล่นไปเล่นมาก็คือหลับสลบไปแล้วหมดแรง เมื่อไหร่จะถึงเวลากลับบ้านสักที ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงนะคะ เวลาสุดท้ายของการจัดงานก็คือการชมพลุการจุดพลุนั่นเอง ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เราจะต้องพาเด็กๆกลับบ้านไปนอนนะคะ เพราะตอนนี้น้องไม่ไหวแล้ว มาถึงบ้านก็คือเข้านอนไปเลยนะคะ น้ำเนี่ยไม่อาบไม่อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าง่วงนอนไม่ไหวแล้ว เราก็จะอ่านนิทานให้กับน้องแอริสฟังด้วยนะคะ ก่อนนอนทำหน้าที่คุณแม่ที่ดี ถึงแม้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เด็กๆหลับแล้วก็ถึงคิวของคุณแม่บ้างนะคะ แต่คุณแม่เดินมาไม่ถึงที่นอนก็สลบไปแล้ว อีกนิดเดียวเองอะก็จะถึงที่นอนแล้วเธออดใจนิดหนึ่งไม่ได้เหรอ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ปิดคลิปด้วยกันนอนหลับของครอบครัวนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ